ห้า ลูปอโมริม อวสานผีแดง ทำซ้ำทำอยู่ทำต่อครับ รูเบน อโมริม โค้ชหนุ่มไฟแรงที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดึงตัวเข้ามา พร้อมความหวังว่าจะปลุกปีศาจแดงให้กลับมายิ่งใหญ่ครับ แต่หลังจากผ่านมาระยะหนึ่งซึ่งก็นานพอสมควรครับ ระยะใหญ่พอสมควร นอกจากผลการแข่งขันที่ไม่ค่อยจะสู้ดีแล้วแฟนบอลก็เริ่มจะสังเกตว่าเขามีลูปเดิมๆครับที่วนซ้ำจนแฟนผีแดงหลายคนเริ่มบ่นและเอือมระอา คลิปนี้เราจะพาไปดูกันครับว่า ห้า ลูปเดิมๆของรูเบน อโมริม มันมีอะไรบ้างครับ ข้อแรกเลยฮะ หลังสามตลอดไปครับ นี่คือแผนการเล่นหลักในหัวของยอดกุนซือสมองใสรายนี้ครับ อโมริมใช้สูตรนี้สร้างชื่อและความสำเร็จกับ Sporting Lisbon แต่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบบนี้ยังคงเป็นคำถามครับว่ามันเหมาะกับทีมผู้เล่นชุดนี้ของยูไนเต็ดหรือไม่ แต่ถึงอย่างไรอโมริมก็ไม่มีทีท่าว่าจะเปลี่ยนแปลงแนวทางครับ เพราะเขายึดมั่นในปรัชญาของตัวเองขนาดที่ว่าเจ้าตัวเปิดเผยว่าถ้าจะให้เล่นระบบอื่นก็ไล่ผมออกสิ
ถึง
นั่นนั่นดูเขาพูด ลูปต่อมาคือทำทรงครุ่นคิดหงุดหงิดเล็กน้อยครับ น่าจะเป็นอีกภาพชินตาไปซะแล้วครับ กับภาพการนั่งคิดยืนคิดกุมขมับซุบซิบ ซึ่งสุดท้ายแล้วแกก็เปลี่ยนตัวหรือแก้เกมแบบเดิมๆครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมาย มาต่อที่ลูปที่สามครับ เปิดฉากอย่างเร้าใจแล้วก็สุดท้ายเหลวเป๋วครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคอโมริมมักจะเปิดเกมอย่างดุดันเร้าใจเสมอครับ ในช่วง ห้าถึงสิบ นาทีแรก เผลอๆไปถึง สิบห้า นาทีแรกครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันก็ดูดีมีทรงแหละครับ เอาจริงๆ แต่พอพ้นช่วงนั้นไปมันก็เข้าอีรอบเดิมครับ ผลการแข่งขันก็มักจะไม่เป็นใจสักเท่าไหร่ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ลูปต่อมาครับ อันนี้ชัดเจนเลยคือการให้สัมภาษณ์สื่อ อโมริมตั้งแต่เข้ามารับงานโค้ชผีแดงสัมภาษณ์ออกสื่อไปเยอะมากครับ โดยเฉพาะประเด็นต่างๆหลังเกมพี่แกอ้างนู่นอ้างนี่เลี่ยงบาลีไปซะหมด เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยจนชินชาไปแล้วครับ กับการสัมภาษณ์ที่โยนคนนั้นทีคนนี้ทีของรูเบน อโมริม มาถึงลูปสุดท้ายครับ การแก้เกมตอนทีมโดนนำ อันนี้นี่เหมือนกดสูตรครับ คือถ้าไม้ตายของพี่ริมนี่บอกเลยว่าพอบอลตามๆนึกอะไรไม่ออกนี่ตะโกนเรียกแฮร์รี่เลยครับ ใช่ครับแฮร์รี่แม็กไกวร์เซนเตอร์แบ็กของทีมนั่นแหละครับ บอลต้องการประตูส่งเซนเตอร์แบ็กกองหลังลงไปเล่นลงไปลุ้น ถึงแม้ว่าพี่แกจะช่วยเซฟไว้ได้หลายนัดก็เถอะ แต่นี่คือวิธีการที่โค้ชเลือกที่จะใช้ตลอดครับ ถือเป็นสูตรที่ไม่ต้องปิดบังคู่แข่งอะไรครับ เพราะว่าเขารู้กันแทบจะทั้งโลกแล้วครับพี่ และนี่ก็คือ ห้า ลูปซ้ำวันกับซัมวันรูเบน อโมริมนะครับ ถึงจะบ่นจะแซวยังไงเราก็ยังเชียร์กันต่อไป หวังว่าสักวันทีมรักของเราจะกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ